สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวย หวยลาวสามัคคีประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก สามเก้า สามเก้า รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก ห้าสาม ห้าสาม รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก เก้าห้าสาม เก้าห้าสาม รางวัลเลขห้าตัวเลขที่ออก ศูนย์สามเก้าห้าสาม ศูนย์สามเก้าห้าสาม นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวย หวยลาวสามัคคีประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยลาวสามัคคีได้รับเงินกันทุกคนนะจ๊ะ ฝากไว้ในด้วยจ้ะ ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยลาว หวยลาวสามัคคีใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดี